เริ่มเฮ็ดมาโดนแล้วติครับ
โอ้เด็ก เกือบพอ2 ปีแล้ว
โอ้แสดงว่าเข้าท่าอยู่ด้วยซั่น มีเงินเข้าซุมื้อแม่นบ่ครับ
คอยได้ซุมื้อ
ขายผักขายมีได้มื้อละเท่าไหร่ครับตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมาเนี่ย
มื้อละ
โดยประมาณ
400 500ก็มีมื้อละพันกว่าก็มี
โอ้เนี่ยที่ไร่เดียวเนี่ย ปาโถมีอย่างแน่ครับมันคือได้หลายแท้ครับช่วงนี้
โลละ 10 บาทพี่น้องเอ้ยพูด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ หม่องนี่อีสานขาเลาะอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันในบรรยากาศเป็นอึมครึมจักหน่อยครับมื้อนี้ ฝนก็สิตกแหล่บ่ตกแหล่แล้วครับมื้อนี้ แต่เมื่อคืนมันตกหน่อยนึงแล้ว มื้อนี้ก็ออกบ้านมาบ่ไปไกลหรอกครับอากาศบ่เป็นใจครับที่พามาเลาะ นี่ละแถวบ้านเจ้าของนี่แหละครับบ้านเพชรคือเก่าครับมื้อนี้ พิกัดทำหม่องทำมาหากินคืออยู่บ้านเพชรเด้อพี่น้อง หัวให้ไปน้าพี่น้องไทยบ้านเพชรนี่แหละครับมื้อนี้ มาพ่อสวนเพิ่นครับเขียวงามถือฝนนะพี่น้อง เพิ่นมานอนให้นอนนาก็ดี มาถ่ายไปให้พ่อแม่พี่น้องผมเบิ่งคือเก่าละครับนี่ เจ้าของเรายืนถ่ายแล้วครับ เพราะว่าพืชหลักแถวนี้เพิ่นก็สิปลูกอ้อยเนาะพี่น้องปลูกจังเสียครับ แต่ว่าเราก็สิมาจัดสรรแบ่งที่ทางไว้ แต่เหตุการณ์เกษตรแบบผสมผสานเราแบบอ้อเจาะนี่ครับจากไร่ กว่าๆเนี่ยพี่น้อง พอได้เงิน ได้ใส่ได้สวยซุมือว่าสั่นแล้วว่าเอาหน้าสวัสดีครับ อ๋อครับไหม
โอ้ยยายบอกอีเดียวนะ
เราแนะนำซื้อจากน้อยนะครับซื้อห้ยังเนี่ย
โอ ย
ซื้อหยังครับ
เอา ซื้อเองซื้อเรียนนะ
ซื้อเอง
ซื้อหรือซื้อฟีทัก
พิทักษ์นามสกุลเอียงครับ
บอกให้เพชร
ป่าไผ่เพชรบ้านเพชรหมู่7เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
เป็นเกษตรกรครับ ปลูกอ้อยอยู่ดีๆคือได้หันมาเฮ็ดการเกษตรแบบผสมผสานน่ะ
อ้อยกับปลูกคือยังเครื่องนึงเดี๋ยวมาปลูกนี่ ไปน้ำเรื่อยๆพอ
แต่ว่าอันการเกษตรนี่ได้เงินซุมื้อแม่นบ่
ได้ซุมื้อซั่นเด้แบบเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจพอเพียงเล่นบ่แบบแนวผสมผสานทั้งพืชผักทั้งไก่ทั้งเป็ดแม่นบ่เจ้าหน้านี่
พอเพียงเลย
เริ่มเฮ็ดมาโดนแล้วติครับ
โอ้เด็ก เกือบพอ2 ปีแล้ว
โอ้แสดงว่าเข้าท่าอยู่ด้วยซั่น มีเงินเข้าซุมื้อแม่นบ่ครับ
คอยได้ซุมื้อ
ขายผักขายมีได้มื้อละเท่าไหร่ครับตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมาเนี่ย
มื้อละ
โดยประมาณ
400 500ก็มีมื้อละพันกว่าก็มี
โอ้เนี่ยที่ไร่เดียวเนี่ย ป่าโถมีอย่างแน่ครับมันคือได้หลายแท้ครับช่วงนี้
ทั้งหมดพริกบักแตง
โอ้มีหมักพริกหมักแตง
แตงไทยแตงยังก็พูดโดยกำลังสิ
ส่ วนมากก็เป็นพืชอายุสั้นเนาะได้เงินไวๆเอาปะหน้าพาเพิ่นชมดูบ่ซั่นน่ะ ไร่เดียวเด้พี่น้องเราพากันเฮ็ดเงินได้มื้อละเป็นพันหมุนเด้ครับนี่ พาชมว่าเราปลูกอย่างแน่เนาะน่าเนาะไปทางไหนพี่ได้บ่นะพี่
ได้เหรอ
ไป
ไป
ผมใส่รองเท้าบูทอยู่ดอก
ไม่ค่อยเห็นบักแตง ไม่เห็นบักแตง
โอ้อันนี้เป็นแปลงเอียงครับปลูกไม่มีหลักสักหลักนี่
นี่พริก
โอ้อันนี้เป็นหมักพริก
บักแตงกำลัง แตงไทยนั่นกำลังที่ขึ้น
โอ้ปลูกพริกใส่หมักแตง
ได้บักแตง
เอาพี่น้องเบิ่งล้อมเบิ่งครับปลูกพริกใส่หมักแตง
ผสมผสาน <laughs>
แบบ
แบบผสมผสานกันเนี่ย
ผสมผสานอีหลีพี่น้องไก่เราก็เต็มอยู่เลยครับไก่เลี้ยงจากตัวหน้าไก่อ่ะ
โอ้ ว่าอย่าพอ30เลยนะ
<coughs> ไก่ก็หลายหมาก็หลายเป็ดก็หลายพร้อมไหมครับปลูกผักพร้อมไหมพี่น้อง
มาก็กินบักแตงหมดได้ไหม
ผสมผสานทุกอย่างสู้แนวครับ <laughs> แต่ว่ามันบ่เป็นพิษเป็นภัยกับพืชผักเจ้าเป็นบ่ไก่เนี่ย
บ่
เบิ่งพี่น้องว่า คือเลี้ยงไก่ใส่สวนผักแต่ครับมันเป็นได
ให้กินแมลง
โอ้ยมันกินแมลง
อยู่พยายามบ่ให้มันปลอดสารพิษอะไรตรงนี้
โอ้ยปลอดสารพิษ แต่ทั้งนี้ก็พืชผักสวนครัวบ่ครับนี่เขาบ่ได้ครับนี่เอาอยู่ไฮ่อยู่นาใส่ระบบ มีไฟฟ้าใส่บ่น่าเนี่ย
แผงโซล่าแหละ
โอ้โซลาร์เซลล์ครับผมมีจานดาวเทียมครับพวก ทั้งพุ่นก็โลกเป็ดเนาะ เป็นโลกเป็ดบักหลายเลยครับเป็ดไม่จากตัวหน้าเป็ดเทศเลย
ประเทศมันบ่10กว่าเลย
โอ้พุ่นนะครับเป็ดเทศก็มีนี่พืชผักสวนครัวแต่ว่าขายได้ทุกอย่างคือเก่าบ่ มาปลูกล้มมักพริกไหมนี่จากต้นหน้ามักพริกไหมนี่
พริกไม้ เดี๋ยวนี้ 2,000 ต้นเลยเดี๋ยวนี้ปลูกพริกไม้แล้ว2,000
เนี่ย
ต้นแล้ว
ซ้ำเนี่ย2,000 ต้นน่ะ
กับเรื่องผู้ใส่
โอ้ทั้งคูสาพุ่นปาด2,000 ต้นมันได้หน่อยหรือครับนี่
ว่าสิลงอีก1,000นะเพราะกาเบี้ยไว้แล้ว
ปาด เน้นหมักพริกดิ
เนี่ยมันพริก
พืชหลักๆคือเน้นหมักพริกกับหมักแตง
เพราะว่ามันปลูกผสมผสานกันได้ง่ายๆ
โอ้อันนี้ทั้งนี้เดี๋ยวมีอย่างเนี้ยเนี่ย หมักเขียผักอีตูสาระเน่หมักเขียเขียหมักอื้อตามที่เห็นเด้อพี่น้องครับ เป็นหมักทงหมักทั่ว
วันนี้มา
นี่มีผักเบิดเด้ครับนี่
ว่าตอนนั้นเนี่ย
สาระเน่ครับพวกครับโลกเป็ดแล้ว แล้วก็ขันเป็นแนวเป็นแนวไว้อยู่พี่น้อง ทอไฟล้อแมงดาพร้อมเด้อครับปุ่นเบิ่งเอา ย่างจังเลยทั้งปุ่นก็เป็นหมักทั่วฝักยาวมันหมดน่ะ
พอฟังเงา
เป็นเอียงน่ะเคี้ยเอียงหมักบวบดิ
บวบกับแตงไทย
โอ
แตงไทย้กำลังเป็นหน่วย
เน้นขายพืชผักมันบ่ ได้มือละบักหลายร้อยนี่ครับเบิ่งเนี่ยที่ตามที่เห็นแทบสิบ่พอไรพุ่นนี้เนาะนะแม่นบ่เนี่ย ก็ตีไปประมาณไร่นึงครับคูสะอีกพร้อมหมุนหน่วยสะ
แตง
โอ้หมักหมูก็เป็นหน่วยแล้วหมักแตงก็กำลังเป็นหน่วย
กำลังเป็นหน่วยอ่ะ
ขายกันสดๆจะๆเลยเนาะนะปลูกเองขายเองแม่นบ่
ปลูกเองขายเองเนี่ย
กำไรไม่ไปใส่หรอกแม่นบ่ พี่น้องคันมันมืดๆจังใดก็ขออภัยด้วยครับนี่ มันอากาศมันมืดเนาะหน้าเนาะเฮาไปทางใดหน้าวันนี้
ยังไปนี่ร่นวะไปเนี่ย
โอ้มันสิเตะดอกมันพี่ๆมาทางเป็นๆเพีย
มัน นี่เป็นหยัง
<laughs> มันสิล่นมันสิล่น
โอ้ยมันร่นง่ายหรอก
โอ้เรากำลังจอดอกครับนี่ อีกจากมือมันสิได้เป็นหน่วยได้ขายในหน้าหมักแตงนี่
นี่แตงไทยมันเป็นหน่วยแล้วเริ่มเป็นหน่วยแล้วนี่
โอ้เป็นหน่วยโอ้ใหญ่แล้วกว่า
เริ่มเป็นหน่วยแล้ว
มันสิขายล้นขวดโมเมนเรือ
เนี่ยทุกมีขายล้นขวด
แตงไทยสุกๆครับ สดๆจากสวนแล้วว่าเราปลอดสารแม่นบ่นะ ปลอดสาร 100% ครับ เดี๋ยวเราก็สิไปเอาไข่น้ำบ้านแล้วพี่น้อง โอ้เนี่ยเบิ่งหน่วยมันน่ะเบิ่งหน่วยมัน พี่น้องเห็นหน่วยมันบ่ครับนี่ ดอกกระโดกดก เน้นใช้ปุ๋ยอหย่างครับหน้าปุ๋ยขี้ไก่บ่หรือปุ๋ยอหย่างหนึ่ง
นี่ในขี้อ้อยนะเอาขี้อ้อยใส่
โอ้ใช้ปุ๋ยขี้อ้อย
ขี้อ้อย
ใช้ขี้อ้อยดำโรงงานแม่พี่น้องที่ดำๆที่เพิ่นเอามาขายแม่
อยู่ถึงข้าวโพดเลย
ปีนี้เพิ่นซื้อรถแล้วจากบ้านหน้าขี้อ้อย
2,000
โอ้ผัวมึงหมักแตง
2,500นี่แตงกวาเริ่มเก็บแล้ว
เออหมักแตงกวาก็มีแล้วนี่แม่บ่แม่นแต่แตงไทยแล้วนี่แม่
แตงกวาเก็บแล้วเริ่มได้ขายแล้ว
โอ้แตงกวาได้ขายแล้ว
ได้ เจ้าละ300 400แล้วแตงกวา
โอ้แตงกวาเราก็ได้เซาละ300 400เลยครับ แตงกวาอย่างเดียวเด้ครับคันอย่างอื่นนี่โอ้
ยังบ่ทันได้ออก
มื้อละหลายร้อยจังเราว่าแล้วเนาะน่าเนาะ เห็นบ่ครับเนื้อที่นี่น้อยครับ ถ้าคนมีหัวมีขายเป็นก็คือได้เงินย้อนล่ะพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดหลายๆก็ขายบ่เป็นก็บ่ได้เงินแม่นบ่น่า พวกครับหมักแตงไทยเราเหลี่ยมมงๆอยู่พวก ทั้งแตงไทยทั้งแตงกวาครับเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย <laughs> มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ครับในเนื้อที่เรา ไร่หนึ่งแล้วปลูกได้เต็มเลยพี่น้องอันนี้มาฮอดมาพริกอีก
เดี๋ยวพริกตัวนี้ก็กำลังเก็บมาเดี๋ยวเดี๋ยวพ
เอาทั้งนี้มาฮอดอีกล็อกนึงครับ
ริกกินดา
การให้น้ำวางระบบน้ำอย่างหน้าน้ำหยดติดเนี่ย
พริกกินดา น้ำหยด
เป็นน้ำบาดาลเนาะ
ธรรมดา
นี่ครับออกดียนบ่ครับน้ำเจ้า
ออกดีอยู่
เอาทั้งนี้ก็เป็นหมักพริกอีกเป็นปลาข้าวโพดผสมแตงอีก
เดี๋ยว
โอ้เอาเราปลูกเน้นได้อายุสั้นๆนี่แล้วเนาะ ทั้งนั้นเป็นถั่วฝักยาวเด้อพี่น้องทั้งนั้นเป็นถั่วเป็นหมากฮุงเป็นกล้วย
ได้ปลูกดูแล้ว
ทั้งพุ่นจัดสรรไว้ไว้เฮ็ดนาตีนะทั้งพุ่นของเจ้ากันตี
นั่นแหละให้นั่นจงไว้เฮ็ดนาย
นี่หมักแตงนี่เนาะไปหน้ายัง
ไปทางไหน
เดี๋ยวนี้ละ ไปพี่น้องชมไปเรื่อยๆครับโอ้เกษตรปลอดสารพิษนี่ก็งามอยู่เด้อเนาะหน้าเนาะนี่แม่ พวกหมักพริกเราก็ได้ครับ แต่ว่าส่วนมากเราเน้นหมักพริกหลายพันต้นเราเด้ครับพวกเบิ่งเอา ผมก็สิย่างไวๆมือหมุนไวๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง
เด็กเบี้ยมันปลูกต่อยกั้นพันหนึ่ง
โอ เนี่ยเบี้ยหมักพริกยังอยู่
มันปลูกต่อ
เราเลยสิได้ปลูกอีกพี่น้องเนี่ยหมักพริก เห็นหมักพริกพันธุ์หยังครับนี่
ซุมนี้กินดาซุมมันย้อยให้
พันธุ์จินดา
ซุมมันพริกหน่อยแล้วซุมมันพริก
พวกครับ โอ้ท
ขี้หนู
ั้ งพูดเป็นพริกขี้หนู โอ้บ่แม่นพริกสายพันธุ์เดียวกันดอกพี่น้องคนละสายพันธุ์อยู่ครับเปิดเบิ่ง
บ่ พริกสามสายพันธุ์ว่ะ
พริกสามสายพันธุ์ครับเราว่า ผมย่างมานี่
ขี้หนูทั้งพริกนั่น
ในเนื้อที่หน่อยๆผมย่างยังบ่ทันฮอดอยู่ไปหน้าตรงไปคูสะบนห้องบัดนี้
เบื้องป่ามันเตี๋ย
นี่เป็นข้าวโพดครับ
นี่แตง หัวอีกแล้วนะ
นี่ก็แตงกวาอีก
กำลังจะเกิด
ปลูกพริกแล้วบ่แล้วเด้พี่น้องเบิ่งทั้งข้าวโพดทั้งแตงอยู่น้ำกันเบิดเนี่ยครับนี่ อย่าว่าที่โล่งเด้อครับเรากำลังปลูกของก็ขึ้นเนาะนะเนาะ
วันนี้ประกาศปฏิกำลังแซมกันมันเกิดว่า
ว่า ผักกาดผักชีกับมูลอุ้ยปุ้ยครับนี่ มันค่อยเสียหญ้าง่ายเนาะนะเนาะ
นั่นแหละ
เฮาเนี่ยที่มีจำกัดเฮาต้องลงให้คุ้มแม่นว่า
คุ้ม
พี่น้องผู้ใดมีที่ไร่นึงคือเรานนๆน้ำบ่ท่วมก็ล้อมเมืองเด้อครับนี่ อย่าไปปลูกหลายครับปลูกเน้นเองขายเองน้ำบ้านคือจังเรานี่เนาะน่าเนาะ
พอได้ใส่
ครับพอได้ใส่มื้อละ300-400พุ่นเด้อพี่น้อง
ไป
มือหาลังมือก็ได้หลายกว่านั้นแม่นเนาะน้าเนาะ
หลายก็นั่นนะ
อันพูดไม่อย่างน้าผักปังใหญ่ที่พูด
เราปังไง
ปาด
ปังไงทุ่ม ลูกค้าบ่ทันได้หลายเลยบ่ทันได้กล้าหลาย
โอ้
มันเอาไปมื้อละ
ครับ
30-40 บาท
ต้องขยายการปลูกไปเรื่อยๆ
เขาสั่งเอาเท่านั้น
นี่ครับผักปลอดสารพิษก็ต้องมีสิแหละครับ คันผู้ใดปลูกหลายๆมันบ่ปลอดสารดอกเนาะน้าเนาะ
เอาบ่อยู่หรอก
ครับโอ้อันนี้เป็นสระโครงการหลวงมันบ่ครับเนี่ย
เนี่ยของกันหลวง
แต่ว่ามีน้ำแล้วมีป่าแล้ว
งูน้ำ ปล่อยปลาเรียบร้อยแล้ว
ปล่อยป่าเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับ
พร้อมที่จะจับแล้วเดือนหน้านะ
เป็นการเกษตรผสมผสานอีหลีครับ เป็ดไก่แล้วก็มีป่าโอ้น้ำสีงามด้วยนะนี่แม่
ออกบ่อด้วย
น้ำออกบ่อพร้อม ปลาดินทรายคือออกบ่อ ของก็ขุดไม่ไหมดิน้ำคืองามแต่นี่แม่
โอ้ยได้2 เดือนนะ
เนี่ย ปลาเบื้องน้ำเราก็สีงามแต่พี่น้องมึงด้วย โอ
ออกบ่อผมได้ป้ลาก็เรียนวัน
น้ำออกบ่อพร้อม ปลา
ปลาเริ่มใหญ่แล้ว
ปล่อยป่าแล้ว
ใหญ่แล้ว
ไงเราดิตินเนี่ยปลาสีน้ำแม่
2 เดือน
แล้วก็ปล่อยน้ำมาดานลงพร้อมดีนะครับนี่
บ่อยปล่อย2 มื้อแล้ว
ดี เบิ่งดูพี่น้องปวด
พัก
สะโครงการอันนี้ยังก็น่า2,500ตีนี่
2,500
ปามาขุดงามดีแท้เนาะแม่นบ่
ยังว่าก็ได้ออก
คูสะนี่ฮะ
นี่ออกยันมันพังเลยบ่
ยันมันพังเอาไว้นี่ละอ้อย
โอ้ยอ้อยไว้นี่ก่อนเลย
เอาไว้ก้อนบัวหาหัวชิงไข่มาปลูกทั้งนั้นล้นน่ะ เป็นดินทรายเนาะ
บ่ได้หายากดอกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วร้อยฝนตก
ครับ เพราะว่ามันดินทรายมันพังทลายไว้เนาะ โอ้แต่ว่าสระใหม่แล้วน้ำใสไหมพี่น้องมึงด้วย มันเป็นใสๆออกเขียวๆครับสีงามตาขนาดเลยพี่น้องนี่
ออก มันเป็นน้ำสั่ง
นี่แหละครับ
ออกบ่อ
ออกบ่อมาเองพร้อม สนุกสนานมีเงินใส่มีน้ำใส่ก็อยู่ได้แล้วแม่นบ่น่ะบ่เข้าบ้านจากเที่ยติเจ้า
ของไปตะขายของเนาะ
<laughs> คือไปแม่บ้านขาย
ขี่รถบ่เป็น
โอ้ยท่านให้แม่บ้านมาเฝ้าสวนโลสนะ
<laughs> ยังว่าบอกตอนรถเจียใหญ่แกได้บ่
โอ้สระเรางามเว้ย
เจียใหญ่
สระ 2,500 นี่ในเนี่ยที่
มันไล่นึงเลยนะ
เนี่ยทั้งคูแม่นบ่
เขาว่า เขาว่าไล่นึงซั่น
โอ้เขาว่าไรนึงได้เลิกจากเม็ดครับนี่
มัน3 เมตรบ่เด้อ
3 เม็ด แต่ว่าหน่วยงามๆพี่น้องเป็นสี่เหลี่ยมเนาะสระซ้ำนี่แหละครับผู้ใดมีทีกับเขาทานเนาะ แต่ว่าคูสระจากน้อยเจ้าก็สิหาแนวมาปลูกเต็มอีกแม่นบ่บัดนี้
ปลูกแล้ว
เต้ปลูกพริกเนี่ย
เริ่มปลูกแล้ว พริกลงแล้วพริกน้อยลงแล้วนะ
เบิ่งดูพี่น้องคูสระกับบักใหญ่ครับ
พริกขี้หนู พริกขี้หนูลงเรียบร้อยแล้ว
โอ้สะอ่อนน้ำแล้วสีงามอีหลีพี่น้องเอ้ยพวก
ลงพริกแล้ว
นี่แหละครับเป็นอาชีพก็ว่าได้รถนอนน้ำเพราะว่าบ่ได้ไปใส่เนาะ
บ่
ทำการเกษตรไร่เดียวแต่ว่าพืชหลักก็มีอ้อยเฮ็ดนาก็คือเก่าแม่นบ่
นายก็เฮ็ดเก่า
แต่ว่าอันนี้ได้เงินซุมื้อนี้ครับนี่เราจัดสรรมาแบ่งเฮ็ดในเนาะนาเนาะ นี่แหละครับคลิปนี้ก็ถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจคือเรานี่แหละครับ เพราะว่ามันได้เงินซุมื้อนี้ครับแต่ว่าไปใส่บ่ได้ซื่อๆบ่ ต้องมาเฮ็ดแต่เฝ้าแต่สวนแต่ให้เจ้าของสิละ เอาผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ